สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel นะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะต่อจากคลิป แกะกล่องพัสดุนะคะ คลิปนี้เราก็จะมาปลูกเสน่ห์จันทร์โกเมนกันนะคะ เดี๋ยวเราไปปลูกกันเลยนะคะ ในนี้ก็จะเป็น มะพร้าวสับนะคะ แล้วก็ขุยมะพร้าว แล้วก็เปลือกไข่นะคะ ส่วนประกอบของดินที่ใช้ปลูกนะคะ ขุยมะพร้าว มะพร้าวสับ เปลือกไข่ ดินก้ามปู ปุ๋ยคอกนะคะ ใช้ดินเป็นส่วนประกอบน้อยสุดค่ะ ปลูกกันเลยนะคะ นำดินที่เราผสมแล้วใส่ลงไปในกระถางนะคะ ครึ่งกระถางค่ะ แล้วนำต้นเสน่ห์จันทร์โกเมนของเรามาปลูกเลยนะคะ ตั้งไว้ตรงกลางกระถางนะคะ แล้วก็ค่อยๆ ใช้ดินที่เราผสม โรยไปให้รอบๆกระถางเลยนะคะ ไม่ต้องกดลงไปนะคะเพื่อนๆ ถ้าเรากดลงไปเดี๋ยวจะไปโดนรากของเขาเสียหายได้นะคะ เราก็จะใช้ดินนะคะโรยไป เรื่อยๆนะคะ จนเต็มกระถางค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวตอนที่เรารดน้ำนะคะ ดินเขาก็จะยุบลงไปแล้วก็จะแน่นเองค่ะ เสน่ห์จันทร์โกเมนเขาจะเป็นไม้ที่ชอบร่มนะคะ เขาจะไม่ชอบแสงแดดค่ะ สามารถปลูกเป็นไม้ฟอกอากาศไว้ในอาคารได้เลยนะคะ ตั้งในบ้านในอาคารของเราได้เลยค่ะ ถ้าเราจะปลูกในบ้านหรือว่าในอาคารเราก็ไม่ต้องใส่ปุ๋ยคอกนะคะ ให้ใช้ปุ๋ยละลายช้าแทนค่ะ เพราะว่าปุ๋ยคอกถ้าเขาโดนน้ำแล้วเขาก็จะมีกลิ่นอับ วิธีการขยายพันธุ์ ว่านเสน่ห์จันทร์โกเมนนะคะ ก็ ใช้วิธีการขยายพันธุ์แยกหน่อได้เลยค่ะ หรือจะใช้วิธีการผ่าหัวก็ได้นะคะ เขาเป็นไม้ไม่ชอบน้ำนะคะ ชอบความชื้นค่ะ แต่ไม่ชอบแฉะ ถ้าเรารดน้ำเขามากๆ ก็อาจจะเน่าตายได้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ เราก็ปลูกเสน่ห์จันทร์โกเมนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ